สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้หัวข้ออันทรงพลังกันอีกหนึ่งวัน เกี่ยวกับวิญญาณแฝดของเรากันดีกว่านะคะ ครั้งที่แล้วหลายๆคนได้มีโอกาสได้เรียนรู้เกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง Twin Flame นะคะ ซึ่งเป็นกระจกสะท้อนเงาวิญญาณของเรานะวันนี้เรามาเรียนรู้ว่า 5 สัญญาณบ่งบอกว่าวิญญาณแฝดของเราเป็นอย่างไรนะคะ วิญญาณแฝดไม่ได้ผ่านการกลับชาติมาเกิดและหลายชั่วอายุคนบนโลกและทั่วจักรวาล ดังนั้นเมื่อพวกเขามาพบกันอีกครั้ง วิญญาณจะรับรู้ และความบังเอิญก็สว่างขึ้น เหมือนกับประกายไฟและความหลงไหลที่รวมกันเป็นความรู้สึกคุ้นเคยนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเจอใครสักคนหนึ่งนะ โดยเหตุที่เราก็ไม่รู้ว่ามาเจอกันได้ยังไง แล้วเกิดความรู้สึกหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะคะ เรามารับฟังหัวข้ออันทรงพลังนี้กันดีกว่าค่ะ ด้วยการขยายตัวอย่างต่อเนื่องของคุณ ผ่านการเดินทางทางจิตวิญญาณ มีความเป็นไปได้ที่คุณอาจพบคนเดียวที่เข้าใจแก่นแท้ของจิตวิญญาณของคุณ ราวกับว่าคุณทั้งสองมีวิญญาณเดียวกันในสองร่างที่แยกจากกัน คุณอาจคาดการณ์ว่านี่เป็นรูปแบบแฟนตาซีบางรูปแบบ หลักฐานแสดงให้เห็นอีกอย่างหนึ่ง เนื่องจากหลายคนได้พบกับวิญญาณฝาแฝดของพวกเขาและระลึกถึงเหตุการณ์ในอดีตได้ เห็นได้ชัดว่าเป็นการยากที่จะพบกับวิญญาณแฝดของคุณบนโลกนี้ เมื่อใดก็ตามที่คุณพบกับอีกหนึ่งของจิตวิญญาณของคุณ จักรวาลของคุณจะเปลี่ยนไป โดยพลังอันยิ่งใหญ่ของจิตวิญญาณที่รวมกันเป็นหนึ่งอีกครั้ง หากคุณต้องการข้อมูลเชิงลึก และทิศทางเพื่อทราบว่าคุณเจอบุคคลนี้หรือไม่ นี่คือเคล็ดลับบางประการที่อยากจะบอกให้กับทุกคน 1. Twin Soul Sign จุดประกายในทันที ไม่เพียงแค่เคมีเชิงกายภาพเท่านั้น แต่ยังมีประกายไฟในหัวใจและจิตวิญญาณของคุณอีกด้วย คุณจะรู้ถึงความแตกต่าง การรับรู้จิตวิญญาณที่คุณเคยรู้จักกันในระดับลึก คุณมีความรักมากมายสำหรับคนนี้ แม้ว่าคุณจะไม่เคยพบพวกเขามาก่อน คุณจะรู้สึกผูกพันทันทีเมื่อได้พบกัน 2. เจอกันอีกแล้ว เดจาวูคุณจะเริ่มเห็นว่ามีหลายสิ่งที่คุณทั้งคู่มีประสบการณ์ร่วมกัน คุณอาจเห็นความหลังสัญญาณในความฝัน ความรู้สึกที่คุณเคยทำมาก่อนจะค่อนข้างบ่อย สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะวิญญาณไม่เคยลืมประสบการณ์ชีวิตก่อนหน้านี้ นี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ของหัวใจและจิตวิญญาณ 3. ความบังเอิญ จะมีความบังเอิญไม่รู้จบ ความรู้สึกที่คุณรู้จักเป็นอย่างดีคุณจะจบประโยคของกันและกัน คุณทั้งคู่มีความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งในระดับจิตวิญญาณ และคุณทั้งคู่ต่างก็รู้สึกถึงความสุขและความทุกข์ของกันและกัน 4. ความสบาย มีความมั่นคง ความรู้สึกปลอดภัยและไว้วางใจกับพวกเขา และคุณไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน คุณรู้อยู่ในใจของคุณ พวกเขาไม่เคยทำร้ายคุณ 5. มีความสมดุล ระหว่างคุณทั้งคู่มีความสมดุลระหว่างชายและหญิง ซึ่งฟรีมาก และให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติ สหภาพรู้สึกสมดุลมากเมื่อวิญญาณแฝดดำเนินไป พลังงานผู้ชายของคุณให้เกียรติพลังงานของผู้หญิงในตัวมัน และสามารถพูดในทางกลับกันได้เช่นเดียวกัน เหตุใดคุณจึงยังคงฝันถึงวิญญาณแฝดของคุณ สัญญาณวิญญาณแฝดในฝันมักมีคำเตือนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต น่าจะเป็นข้อความที่ต้องการความสนใจจากคุณ ความฝันฝ่ายวิญญาณคือเมื่อเราอยู่ในจิตใต้สำนึกในตัวของตน และเราสามารถเชื่อมต่อกับวิญญาณอื่นๆได้ บางคนอาจเรียกสิ่งนี้ว่าระนาบดาว ให้ความสนใจเป็นพิเศษ ความฝันเหล่านี้มักต้องการความสนใจจากคุณ ว่ากันว่าความฝันเหล่านี้ไม่ได้สร้างขึ้นโดยจิตใต้สำนึกของเรา วิญญาณแฝดได้แบ่งปันความฝันร่วมกัน สัญญาณวิญญาณคู่และความโรแมนติก น่าเสียดายที่สายสัมพันธ์คู่แฝดบางสายไม่ได้เริ่มมีความโรแมนติก ถ้าการเผชิญหน้าของคุณเป็นแค่เพื่อนและความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง มันก็จะเป็นเช่นนั้นเท่านั้น มีบางครั้งที่การพบปะกันของสองวิญญาณอาจทำให้โรแมนติกมาก และนั่นจะเป็นอย่างนั้น สิ่งสำคัญคือผู้ชายต้องมีอำนาจเหนือกว่า และมั่นใจในวิธีการเกรี้ยวพาราสี นี่ไม่เกี่ยวกับความโรแมนติกของฮอลลีวูด การรวมตัวของวิญญาณแฝดนั้นยิ่งใหญ่กว่าบทภาพยนตร์บางเรื่องมาก การได้อยู่กับจิตวิญญาณฝาแฝดของคุณ คือการแบ่งปันความรัก หัวใจและจิตวิญญาณของคุณกับแต่ละอื่นๆ และกับโลกใบนี้อย่างไม่เห็นแก่ตัวโดยพร้อมเพรียงกัน สัญญาณวิญญาณคู่แฝดและการตื่นขึ้นของกุณดาลินี เมื่อใดก็ตามที่วิญญาณแฝดมาประจบกัน การจดจำจะกระตุ้นจักระที่อยู่เฉยๆ กุณฑาลินียกกระดูกสันหลังของคุณขึ้นราวกับงูขด ประกายแห่งพลังงานที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ เมื่อคุณอยู่ใกล้กับวิญญาณแฝดของคุณ พลังงานนี้อาจดึงดูดคุณเข้ามาใกล้กันมากขึ้น และไม่สำคัญว่าคุณจะอยู่ห่างออกไปกี่ไมล์ หากคุณเคยอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่ได้พบกับวิญญาณฝาแฝดของพวกเขา แรงดึงดูดอันแข็งแรงนี้ชัดเจนมาก คุณรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับจิตวิญญาณของคุณอีกครึ่งหนึ่ง คุณได้พบกับพวกเขาแล้วหรือยัง สัญญาณวิญญาณแฝดเหล่านี้สะท้อนกับคุณหรือไม่ หรือบางทีคุณอยู่ในการเชื่อมต่อกระแสจิต โปรดแบ่งปันเรื่องราวของคุณให้กับหลายๆคนได้มีโอกาสได้รับทราบ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ หลายๆท่านที่มีโอกาสมาเจอเทวดาประจำตัวในห้องเรียน เราอาจจะจดจำวินาทีที่เราผ่านพ้นจากมิติที่3เข้าสู่มิติที่5 เราพบเจอพลังงานอันบริสุทธิ์ เราพบเจอวิญญาณแฝดของเรา เราเกิดความรู้สึกรัก เกิดความรู้สึกเข้าใจ เกิดความรู้สึกมีความสบายใจ มีความสมดุลพลังงาน และเหมือนกับว่าเราเคยเจอประสบการณ์แบบนี้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ถ้าหากเราได้มีโอกาสได้รู้จักเทวดาประจำตัว และระลึกรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจน ครูเชื่อว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนเลยนะ ที่ตามหาเทวดาประจำตัวหรืออยากรู้จัก ญาณบารมีของตัวเองจริงๆ ค่อยๆตั้งใจฟัง ค่อยๆตั้งใจศึกษา และพยายามจับประเด็นให้ได้ว่า ครูต้องการที่จะสื่ออะไรกับคุณ โปรดฟังคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ